ถิ่นผลไม้ดกน้ำตกสะอาดธรรมชาติล้ำค่าหลักภูมิปัญญาชาวบ้านสืบสานวัฒนธรรม ที่นี้อำเภอพรหมคีรีเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตำนานเรื่องเล่าพระเจ้าตากสิน และตามรอยพระบาทที่ยากด่าง
ของเทศบาลตำบลพรหมโลกที่เรา ได้บูรณาการร่วมโดยช่องส่องผีก็ได้มา เขาเรียกว่า ทอดกฐินได้สิบสองล้านบาทก็เลยมาสร้างเป็นอนุสาวรีย์เป็นเขาเรียกว่า masterpiece นะครับก็คือ เป็นประติมากรรมที่โดดเด่นของที่นี่ที่สุดของที่นี่และก็ ช่องส่องผีก็ได้รวบรวมระดมเงินทุนจากทั่วประเทศ ได้สิบสองล้านบาทก็ได้มาสร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าตากที่บริเวณนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับได้ประกอบคุณูปการที่มีความสำคัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเราก็คือท่านได้กอบกู้เอกราชในคราวที่เราเสียกรุงครั้งที่สองในครั้งนั้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ โดยพระเจ้ามังระได้กรีธาทัพมา สองแสน คนซึ่งมีแม่ทัพที่ชื่อว่ามังมหานรธากับเนเมียวศรีหบดีนะครับโดยประชิดกำแพงเมืองแล้วชักค่ายเป็นรูปปีกา ยี่สิบเจ็ด ค่ายล้อมอยุธยาไว้ สิบสี่ เดือน และก็ในคืนวันหนึ่งนะครับพม่าก็ได้เห็นชัยภูมิที่ล่อแหลมที่สุดเขาเรียกว่าบริเวณหัวรอพม่าก็ขุดอุโมงค์สุมไฟเผารากกำแพงเมือง กำแพงเมืองก็พังคลืนลงมาในช่วงของ สี่ทุ่มของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสิบ ในครั้งนั้นโดยพม่าก็บุกเข้าไปในอยุธยาเห็นผู้หญิงก็ข่มขืนเห็นเด็กก็ฆ่าเห็นคนแก่ก็ฆ่านะครับแล้วก็เห็นทหารก็ ก็ฆ่าสังหาร ตายประมาณคนไทยประมาณตายประมาณ สองแสน คนในช่วงเวลานั้นน้องๆอาจจะไม่รู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมาชาติไทยของเราในห่วงเวลาดังกล่าวสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ประเมินสถานการณ์ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะกำแพงเมืองจะพังคลืนลงมาก็ได้รวบรวมเหล่าฐานกล้าประมาณห้าร้อยเศษตีฝ่าวงล้อมกองทัพพม่าออกมาผ่านบ้านโพสาวานผ่านบ้านพานกและก็ไปตั้งทัพอยู่ที่ทัพพยาต่อมาแปลงชื่อมาเป็นพัทยา ใครเคยไปพัทยาในปัจจุบันเมื่อก่อนชื่อว่าพัทยานะ แล้วก็จากนั้นก็เห็นเปลวเพลิงลุกดั่งแสงตะวันสิบห้าวันสิบห้าคืนที่พม่าเผาอยุธยาในครั้งนั้น จากนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็เห็นว่าทหารที่เห็นเปลวเพลิงในในคืนวันในคืนวันที่เจ็ดเมษายนสองพันสามร้อยสิบในครั้งนั้นทหารห้าร้อยเศษก็มีจิตใจที่ถดถอยนะครับไม่ต้องการที่จะ สู้รบต่อ ก็ได้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้ได้ตั้งกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ที่เรียกว่าเป็นการทำอะไรทุบอะไร ทุบอะไรฮะ ทุบหม้อข้าวเป็นมื้อสุดท้าย เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจไปกินมื้อหน้าที่เมืองจันทบูรณ์นะครับ และก็บอกกับเหล่าทหารพวกนี้ว่าถ้ามึงไม่กล้าที่จะทำสิ่งใดมึงก็ไม่ต้องหวังที่จะได้อะไรเลยแม้แต่ชีวิตของมึงแม้แต่ผืนธรณีของมึงเองก็ใช้ช้างที่ชื่อว่าพังคีรีบังชอง พังคีรีบัญชรพังประตูค่ายเมืองจันทร์จากนั้นก็เอาเมืองจันทร์เป็นชัยภูมิโดยรวบรวมเหล่าฐานกล้าได้เพิ่มเพิ่มขึ้นประมาณ สามพัน คนเศษและก็ต่อเรือสำเภาได้ประมาณหนึ่งร้อยลำเพื่อกอบกู้เอกราชโดยใช้กองทัพที่ชื่อว่าสมุทธานุภาพ ล่องเรือมา ยี่สิบสอง วัน ไปทางอ่าวไทยนะครับขึ้นที่แรกที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์จากนั้นจับแม่ทัพนายกองที่เป็นไส้ศึกของคนไทยผู้หนึ่งประหารชีวิตที่บริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์ชื่อว่านายทองอิน แล้วก็ล่องเรือไปต่อ ที่ค่ายโพสามต้นที่อยุธยาเราก็ได้ ประเทศชาติของเรากลับคืนมาเมื่อวันที่หก พฤศจิกายน สองพันสามร้อยสิบ ในครั้งนั้นในปีเดียวกันใช้เวลาในการกู้ชาติทั้งหมดเจ็ดเดือน และจากนั้นท่านก็ปรากดาพิเศษเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ธนบุรี ชื่อว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือพระยาโควาทจรหรือพระรามาธิบดีที่สี่นะครับและก็ได้มาย้ายจากอยุธยาที่เป็นเมืองหลวงเก่าของเราแต่ก่อนนั้นมาสร้างกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเมืองหลวงแห่งใหม่ แล้วก็จากนั้นท่านได้ปกครองบ้านประมาณปกครองเมืองประมาณ สิบห้าปีขวบก็คือสิบห้าปีก็ใช้รูปแบบของการ เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนบ้านเมืองกับรัชกาลที่หนึ่งในหลักฐานข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่อ้างอิงว่าท่านสติบ้าใบ้โดนคลุมผ้าแดงแล้วก็ทุบกับท่อนจันทร์ จริงๆเนี้ยเรื่องราวท้องถิ่นของเรา ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ โดยความช่วยเหลือของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชก็ได้ใช้เรือสำเภาไปรับพระองค์ที่ธนบุรีในวันที่ท่านโดนต้องอาญาศึกโดนทุบกับท่อนจันทร์ในครั้งนั้นคลุมผ้าแดงแล้วทุบกับท่อนจันทร์อันนี้เป็นพิธีกรรมของพระมหากษัตริย์เท่านั้นและจากนั้น รัชกาลที่หนึ่งนะครับก็ได้ผลัดเปลี่ยนบ้านเมือง เพื่อมาสร้างกรุงกรุงใหม่ชื่อว่ากรุงเทพทวารดีศรีรัตนโกสินทร์ ก็มาสร้างกรุงกรุงใหม่แล้วก็จากนั้นท่านก็ได้ลี้ภัยมาอยู่ที่นี่เรามีเรื่องราวเรื่องเล่าที่เป็นเพลงกล่อมเด็กเพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้มีอายุเก่าแก่สองร้อยกว่าปีซึ่งมีเนื้อหาอยู่ว่าตาแปะหนวดยาวถึงคราวสิ้นทุกข์เจ้าเมืองเอาศพใส่ในโลงดีบุก ไปค้างไว้ในดอนดง ลูกเจ้าจอมหม่อมประหลัดถือฉัตรถือธงเอาศพไปค้างในดอนดงแล้วค่อยปลงที่เมรุใหญ่ เป็นสวนผักออร์แกนิกแล้วก็ไปจำหน่ายที่ตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวของเราด้วย แล้วก็มีการเพาะ ขยายพันธุ์เมล็ด พริกดีปลีผักมีจำหน่ายด้วยที่นี่ รายได้ประมาณ สามหมื่น นี่ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมในเรื่องของการเลี้ยงมูลไส้เดือนดินเพื่อนำไปเป็นรูปเป็นปุ๋ยแล้วก็อาหารสัตว์ เราก็จะเอาตัวไส้เดือนนี้ไปเป็นอาหารของไก่สัตว์ปีกต่างๆแล้วก็เราจะเอามูลไส้เดือนนี้เข้าเครื่องร่อนแล้วก็เมื่อร่อนได้ได้ที่เราก็นำปุ๋ยเนี่ยแพ็คถุงขายแล้วก็แจกจ่ายให้กับชุมชน แล้วก็ได้มีการรณรงค์เลี้ยงปุ๋ยมูลไส้เดือนดินนี่ของรองนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโคกอาจารย์กิติศักดิ์พลสิงห์ ถ่ายรูปมาถ่ายรูปกัน ไส้เดือน มีสามสายพันธุ์ Tiger Blue Worm แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> มันมีไส้ซ้ำซ้ำไส้พันธุ์ครับ blue worm นี่หมายถึงตัวสีน้ำเงินเนี่ย blue worm มันจะเป็นตัวสีน้ำเงิน เนี่ย blue worm มันจะมันจะสีแววแววสีน้ำเงินนั้นนะเป็น blue worm มันจะอยู่มันจะอยู่ประมาณ คน คนกะละมังแต่ว่าพันธุ์ tiger จะอยู่กลางแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งมันจะตัวเล็กวันนี้มันจะอยู่บนแล้วซึ่งมันจะรวมกันประมาณเนี้ยแล้วซึ่งปุ๋ยดีได้ นี่ได้แล้วนะเนี่ยรวมได้
ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอน้องสาวเฮอมีแฟนแล้วไหม
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ เนื้อเป็นเป็นทรายเลยค่ะอร่อยมาก
อันตั้งปว่าที่เจ็ดก็จะวิสาหกิจก็เป็นกลุ่มแรกเหมือนกันของอำเภอของจังหวัด เป็นกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มดั้งเดิม ซึ่งก็ยาวมาจนถึงก็ห้าแปด ห้าแปดเราเริ่มมีศูนย์เรียนรู้ เพราะว่าโรงเรียนก็มาพอมาก็ต้องมีกิจกรรมหลากหลายให้ก็ค่ะ จนพอห้าแปดก็เริ่มมีกิจกรรมสิบกว่าอย่างก็
เราก็ต้องมาตั้งจากป่าจีนทีนี้เราเชียงรายไม่ได้เลยขนาดทุนใหญ่ก็ซื้อมาวางหมดเลยผมไปเป็นโกดังอุ้ยกวางเล็กๆเลยที่โกดังที่ป่าจีนนะครับ
อันนี้เราเอามาไว้ได้กี่วัน
ตอนนี้แหละวายได้นะวายได้ เป็นปีครับเป็นปีนี่
อ๋อไม่เสียนะ
ครับเนี่ยเชิญฤดูกาล อ่าของเขาของผมมันหมดเลย
ถนนเส้นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นถนนสายพฤกษศาสตร์ที่เป็นรูปแบบของภูมิปัญญาท้องถิ่นเอาน้องๆถ่ายรูปบรรยากาศภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านขวามือนะครับเป็นของ นอร์ดิก ครับเป็นรูปแบบสไตล์นอร์ดิก น้องเขาไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็กลับมาทำร้านอาหารสไตล์ยุโรปสไตล์ออสเตรเลียนะครับ เป็นเป็นจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่เรียกว่าบริเวณเขื่อนน้ำล้นวังท่าเทวดา เราจะมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรเป็นประจำสิงคโปร์มาเลเซียก็จะมา ร้านท่องเที่ยว